หอม กลิ่นมันหอม โอ้พอเข้าปากพอจริงๆนะเนี่ย มันหอม หอมกรอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องรายการกิ๊ฟพาตะลุยนะฮะ วันนี้เราจะชวนมากินสุกี้กันนะครับ หมูชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ เรามาชิมน้ำสุกี้ ตอนที่ยังไม่ใส่น้ำจิ้มสุกี้กันนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เรามาชิมหมู ตอนที่ยังไม่ใส่น้ำจิ้มกันเลยนะครับ นี่ครับ
มันนะ
ใส่น้ำจิ้มกันเลยดีกว่าครับ ทั้งหมูและน้ำซุป ก่อนที่จะใส่น้ำจิ้มนะครับ รสชาติดี กลมกล่อมลงตัวนะครับ อันนี้เป็นสุกี้ที่ใส่น้ำจิ้มแล้วนะครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ครับใส่น้ำจิ้มแล้ว อร่อยมากเลยนะครับ สุกี้ชามนี้ สุกี้ร้อนๆกินกับน้ำจิ้มนะครับ รสชาติดีอร่อยลงตัว กลมกล่อมมาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ